สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ ติดไหมพี่
แบตหมด
ติดติดไหมเดี๋ยวลองติดดูครับหมอหนุ่ม
นะ
เออผมติดให้หมอหนุ่มลองดูนะครับ
ครับ เมื่อคืนเปิดไฟทิ้งไว้หรือเปล่า เปิดทั้งคืนเลย
<laughs> เออ
พี่ย้อยมันบอกอยู่
อ๋อ
กินน้ำมันท่วมเลย
ครับ ไม่ติด
ไม่ติด
น้ำมัน น้ำมันเหลือเยอะไหมหมอหนุ่ม
น้ำมันหมดเปล่า
เออน้ำมันไม่มีนะครับนี่
น้ำมันไม่มีหมด
น้ำมันขีดแดงนะครับ
สีแดง
พี่หมอหนุ่มเติมน้ำมันไหมเมื่อวานนี้
ไม่ได้เติม
โอ้ น้ำมันขีดแดงนะพี่
อ่า
มันสุดเกเลยนะ พี่เด้อ
น้ำมันหมดขีดแดง
<laughs> น้ำมันหมด
น้ำหมดยัง
หมดน้ำหัว
หมดน้ำรั่ว
เออ
อ่า
นั่นน่ะ
อ่า เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยว จัดการนี้ <laughs> เจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ด่วน
น้ำมันหมดหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ดูน้ำมันพี่
หมอหนุ่ม วานนี้ก็ติดง่ายอยู่นะหมอหนุ่มเนาะ
ใช่ใช่เปิดไฟทั้งคืนไงพี่เปิดไฟท้ายมันข้างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ น้ำมันก็ ขีดแดงนะหมอหนุ่ม
ใช่แต่น้ำมันเดี๋ยวว่าอีกที
น้ำรั่วหรือเปล่าหมอหนุ่ม
ฮะ
เปิดดูเครื่องนะครับพี่
อ่า
น้ำมันรั่วตรงไหนพี่นี่นะ
หมอน้ำรั่วจะจะไปทำเนี่ยครับ
น้ำรั่วนะครับ
ไอ้เอ็มโมนะ น้ำมันรั่ว
โอ้ ติดสองระบบนะครับมีแก๊สด้วย
ให้เราไปเช็คหม้อน้ำกับระบบสายไฟ
น้ำมันรั่วตรงไหนเนาะ
ข้อต่อมัน มันสนิทหรือเปล่าหรือ
มันหยดอยู่นะหมอพี่
น่าจะอยู่ที่ ไอเป็นเนียมหรือเปล่ารั่วเลยหรือเปล่าเนาะ
ต้องหารอยรั่วเลย
อ่า ถ้าไปให้ร้าน หม้อน้ำดูมันก็เช็คง่ายหน่อย
ครับ
ว่าจะไปเต่างอยตรงจันเพนนี่แหละ
อืม
เลยไปหน่อยให้เขาดูแต่ตอนนี้แบตแบตเดี๋ยวน้ำมันหมด <laughs> เปิดทิ้งไว้ในคืน
บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม แต่ต้องทำบ้านจริงๆนั่นแหละทำไม่นอน <laughs> ไม่ต้องขับไปไหน <laughs> ตามที่เขาบอกเลย
น้ำมันหมดหรือเปล่าเนาะพี่เนาะทำไมมันตืดๆไม่อยากติด
ใช่
เมื่อวานนี้มันก็ติดง่ายอยู่นะ
ประมาณติดง่ายอยู่เพิ่งเพิ่ง
เกต ลองสตาร์ทอีกทีนะครับ
ตั้ง แบบนี้
มันก็อยากติดอยู่นะมัน
เมื่อวานติดง่ายอยู่ นะ ล้างใหม่ล้างใหม่นะ มันถึงไม่ติดเนี่ย
ไม่ติดนะครับ
หมอน้ำมีปัญหา โอ้หมอน้ำก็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 เลย
เมื่อวานนี้ก็เดินน้ำมันเลยมาหนุ่ม
ครับ แล้วเติมมาสองร้อยหมดไปแล้วมั้ง
ซื้อน้ำมันมาเพิ่มหรือเปล่าหมอหนุ่ม
<laughs>
เนาะเออหมดเด้ไฟแดงเลยนะ ดูเข้า